สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับฝากประชาสัมพันธ์นะตอนนี้มียามเป็นเราไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดใน Facebook นะครับ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะครับ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับมาชมบรรยากาศสดๆนะครับทางไลฟ์สดใน Facebook ครับจ้างวันหยุดไหมไม่หยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาด พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับนะครับเอา พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์นะครับ สายย่อสายย่อสายแคระเนาะสายดำเนาะ ได้แขวไปหนึ่ง อายุหลายปีไหนนะมันก็แขว สามปีกว่านั่นครับ ฟันแท้หนึ่งคู่นะครับ สามปีกว่าฟันแท้หนึ่งคู่ครับคู่สองกำลังสิมาแล้วนะครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบ สูงร้อยยี่สิบ ร้อยสิบห้าบวกนะครับร้อยสิบห้า ไข่ไงเนาะไข่ไงพอพัน
ไปจอดรถจอดล่าครับ จอดทางด้านนอกครับ
เปิดราคาอะไรไปเนี่ยนะครับ
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันเอาพอพันครับเล็บงามหนารอนะครับ ครับเอ็มพาเบิ่งบน สี่หมื่นห้านะครับ เอาควายแคระควายแคระพ่อพันธุ์สายย่ออายุสามปีกว่าครับ ครับเอาหน้าจอสั้นขอโทษขอไปเลย อ่ะเดี๋ยวแต่มินหาให้เบิ่งนิ่งๆกันนะครับ ครับสูงประมาณร้อยสิบห้าบวกนะครับ ไม่เกินร้อยยี่นะครับ ไม่เกินร้อยยี่นะครับ ประมาณเอวนะ <laughs> ประมาณเอว ประมาณเอวหนารอ
อ่าเบิ่งนะครับเด้อถ้ามันขวางทางหน้าบ้านเพิ่นก็
ฟันแท้หนึ่งคู่กำลังสิขึ้นคู่สองนะครับ
ไปจอดในบ้านเพิ่นคือกันครับ
สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่เก้าสี่หนึ่ง
สี่เก้าสี่หนึ่งหนูนางฟาร์มนะครับเอากาฬสินธุ์นะครับ ขวัญสองทางมีสองดอกนะครับเอาสวัสดีครับพี่หมูหัน
ผมก็ไม่ได้ถามเพิ่นบ่แน่ใจปานใดครับ
สวงแคบดี เอารถมารถมา
ปลูกไหมครับ เอามีอยู่สองคันครับเอาฟังนะครับเด้อเป็นรถของผู้ใด อ่าเขาไปจอดที่ส่วนบุคคลหลังจะไปจอดครับเด้อ
หนุ่มน้อยพ่อพันธุ์ขาใหญ่เลยเล็บงาม สูงประมาณร้อยสี่สิบหนุ่มน้อยน้อยสูงร้อยสี่สิบนะครับ
ตามหัวมุ้งคือ
สวงแคบดีนะครับ
ครับฝากบอกพี่น้องช่วยเบอร์กันทุกคนทุกคนครับ
ครับ พอพัน เปิดราคาอะไรไปเนี่ยนะครับ สามหมื่นเก้าพันเพื่อนเป็นลูกสายใดนะครับ ลูกทองสุกนะครับ ลูกทองสุก สามหมื่นเก้า ถ่ายไงนะครับถ่ายไงนะครับถ่ายดีนะครับ ไข่ไงนะครับไข่สองหน่วยนะครับ นะครับมีอ่างหน่อยๆนะครับ ข้อใหญ่หลังใหญ่นะครับข้อใหญ่หลังใหญ่ส่วงแคบดีนะครับ สวาบแคบดีนะครับอ่าเล็บกลมเล็บงามนะครับ เล็บกลมเล็บงามนะครับ เอา ขันสองทางมีพี่น้องครับลูกชายทองสุกกุศลนะ หลังกระดานหลังประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังใหญ่นะเอาขาใหญ่เล็บใหญ่ ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ ศูนย์แปดสาม เก้าเจ็ดเก้า ศูนย์แปดสี่สามนั่นเอาสนใจตัวมาสอบถามเขายาวนะครับ เขาประมาณสี่สิบเซนแล้วนะครับ ครับ ประมาณฟุตกว่าๆนะครับนะครับ ประมาณฟุตกว่าครับเกือบสี่สิบเซนแล้วนะครับเขานะครับ กำลังว่าได้ถอดว่าได้ว่าได้จับเหลี่ยมอยู่นะครับ เขาเนี่ยสายเขา
สองสี่แปดศูนย์ยโสธรนะครับ
ครับ ครับ เนี่ยค่อยแม่ เป็นต่อราคากันอยู่ ไฟอ้วนนี่ นั่นนั่นนั่น มูลามีตัวให้บิดเนี่ยให้บิดมูลา ต่อราคาอยู่ไฟอ้วนนี่ ไฟอ้วน รถติดรถติด มูลามูลาเจ้าบาทนะครับ
เมื่อว่าแม่ลูกครับ
แม่ลูกครับแม่ลูกลูกตัวแม่
ลูกตัวเมีย
เปิดราคาอะไรไปไหนครับ
เปิดราคาไว้เก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่นนะครับสูงร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบหกสี่ห้าสิบหก
ร้อยสี่สิบสี่สิบห้าสี่สิบห้าบวกนะครับ
ครับสี่ห้าบวก
ร้อยสี่สิบห้าบวก นะครับมูล่าไฮบริดนะครับไฮบริดมูล่านะครับแม่ลูกลูกตัวเมียพี่น้อง ครับ เก้าหมื่น
ครับเอาสำหรับเจ้าของรถทะเบียนใบไม้
เก้าหมื่นกว่า
หอหีบ ห้าเก้า
ครับ
ห้าแปดร้อยเอ็ด
สูงไงนะสายน้ำนมสายโค้งสร้างกันนะครับ
ห้าเก้าห้าแปดร้อยเอ็ด
ครับ ครับ
เอาถ้าได้ยินประกาศแล้วก็ไปเคลื่อนนะครับ
มี ยังเหลือหน้าตานิดเดียวนะครับ เพราะว่าเป็น ไฮบริด เป็นไทยเลือดนะครับเลือดใหญ่เลือดมาโยกมาทางไทยแล้ว ส่งลูกออกมาไทยแล้วนะครับ ครับ แม่เป็นไฮบริดนิดนึงนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ด
สี่สี่ห้าสาม
สี่สี่ห้าสามนะครับ อยู่อำเภอไหนนะครับ
อ่าพ่อสวัสดิ์กันทรวิชัยสารคาม
กันกันทรวิชัยพี่น้องอำเภอกันทรวิชัยพี่น้องพ่อสวัสดิ์นะครับ มหาสารคามพี่น้องอำเภอกันทรวิชัยพี่น้องใกล้ๆเนี่ยนะครับ เลยลองข้ามไปนิดนึงนะครับเส้นลองข้ามนะ ใกล้ๆโอ้
กันดีๆนะครับเนาะเวลาจอดรถจอดลาเด้อ
โอ้ เด็กหน่อยตื่นรถ
ครับตามสถานที่ต่างๆครับที่ส่วนบุคคล
รถติดรถติดนะ
หรือว่าน่ะ
ครับ ไฮบริดมูล่าโดนๆจะเข่าสนามที่นึงแหละครับ จะโดนล้อมนะครับครับขอบคุณครับ
ให้เพิ่นเขาได้ครับบ่รู้ว่า
อำเภอกันทรวิชัย
เจ้าของบ้าน
จังหวัดมหาสารคามนะ
นะครับเนาะเอาฉะนั้นแล้วก็พี่น้องก็อย่าไปจอดตามจอดขวางไว้เด้อ
นี่เอาคนได้กันแล้วมัน เย็นมือตอนนี้ครับ
เออหรือว่าไปที่ส่วนบุคคลเนี่ยที่เขาไปจอดต้องถามเพิ่นก่อนครับ
สาวหน่อย
อ่าบางคนก็
ไฟอ้วน
เห็นเจ้าของนั่งอยู่กับพ่อถามนะครับชี้เขาไปจอด
อ้วนๆจังหวัดนะครับ
จอดแล้วแล้วก็ออกมาหน้าตาเฉย
ห้องไว้หกหมื่นครับ
หกหมื่นนะครับสูงประมาณร้อย
ครับ เอาอย่าไปเห็นนะครับเด้อ
สี่สิบได้หรอประมาณ
อย่าไปเห็นครับอย่างนั้นก็ต้องถามเพิ่นซะก่อน
สูงประมาณร้อยสี่สิบ
ถ้าเพิ่นบ่ให้จอดเขาก็สิได้ออกมา
เต็มดีขนาดนี้ อ้วนอ้างดีนะครับ
อ่าขันเพิ่นได้จอดก็เขาก็ยังจอดครับต้องถามมึงซะก่อนครับ
เสื่องไว้ครับ
เบอร์รถ
ท้องสามเดือนครับ
ท้องสามเดือน
ครับท้องแรกตัวท้องนะครับ
ตรวจท้องแล้ว ตรวจท้องแล้วนะครับประกันท้องนะสามเดือนตรวจท้องแล้วนะครับ
อาที่เขาไปจอดอยู่บริเวณ
อ้วนเต็มดีนะครับเรียบดี นะครับสวาบแคบดีหลังใหญ่นะครับข้อใหญ่นะครับหน้าหวานดีนะครับสายพัฒนาเลยนะครับเป็นควายเจ้าเนื้อนะครับ สาย ง่วงใหม่
หายหัว
กรุงเทพมหานครน่ะ เอาไปเคลื่อนละไปครับไปเคลื่อนละไป
ว่าว่าให้เหยียบตายไปสิบตัวใกล้หน่อย <laughs>
อ่าหกศูนย์สองห้า
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
แปดสองเจ็ดหก
แปดสองเจ็ดหกนะครับสนใจโทรมาสอบถาม
รถได้รถ
รถรถ
หลายเทั้งกี่ถอยเทั้งงัวให้บัดนี้
ห้าหน้าห้าหลังจะไปเข่าไปจอดครับเด้อ อ่าอยู่หมองได้คือกันครับ อ่าถ้าเพิ่นบ่รับอนุญาตบ่ได้ขออนุญาตเพิ่นจะไปจอดครับ
ไปนะครับ
ผม โทรไปไว้เลยที่ไปหาเด็กลงไฟ เอาโทษเลยแล้วนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่ะ วันนี้ควายงามนะสวัสดีคุณพ่อครับ
อ่าสวัสดีครับผม
เอาคุณพ่อนะ
พ่อลูกพ่อหลานยูทูบน้ำกันนี่แหละ
หนุ่มหนุ่มเอ่อเบาสุริยาชาแนล
รูปล่อพ่อกัน ครับผมขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอาเอาเนี่ย ครับเอาเอาครับ
อ้าวอ้าวเตียนมาแล้วเตียนมา
ควายงาม วันนี้โอ้ ทางพุ่นเวียดนามกับสื่อตอนนะครับ หนุ่มหน่อย โอ้หนุ่มหน่อยๆนะครับเวียดนามกับสื่อนี่ครับ ควายรอควายนั่นนะครับ เวียดนามฉีดพ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวมีนะพาไปเบิ่ง ทาง ครับ โอ้งัวหายงัวหายโอ้โอ้ โอ้ โอ้มันหายมันหายมันหาย โอ้เอา
จะมาไก่แม่มันเลย
เอา
มันเวียงเวียงไข่เวียงเฮาลมนี่
เออ พุ่นพุ่นมันเอาแล้วมันมันมันสู่ดิมัน มันสู่ดิมัน มันมันสู่ดิงัวหายงัวหายครับ โอ้ งัวหายนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขอโทษขอไปหลายๆนะครับมีธุระแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตทำธุระแป๊บหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์สดสักครู่นะครับพอดีมีธุระนะครับ มื้อนี้นะครับ อ่ะเวียดนามก็ยังเข่าอยู่นะ เวียด เวียดนามก็เข่า นะครับ พอสมควรอยู่นะครับ อืม อืม ครับ บรรยากาศซื้อขายกันหนาเนี่ยอยู่นะครับซื้อหลายอยู่นะครับ เวียดนามซื้อหลายอยู่นะครับเดี๋ยวขอนะครับแอดมินขออนุญาตเร่งสักครู่นะครับ ข้างนี้เวียดนามกำลังต่อราคาอยู่เนาะ เวียดนามให้เจ้าหลายเป็นไหน มันได้พ่วยกันแล้วตอนนี้ ได้คุยกันแล้วกันครับ กำลังต่อราคากันอยู่ อ่ะเป็นว่าจะได้สองหมื่นกัน ครับอยากได้สองหมื่นกัน สูงประมาณร้อยสามสิบอยู่เด้ครับ สูงประมาณร้อยสามสิบ ทางเพิ่นเพิ่นซื้อกันอยู่มั้งกำลังจ่ายเงินอยู่แต่นะโอ้ ได้ได้ซื้ออยู่เด้อ